สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Innovative Wisdom นะคะ ช่วงเวลาดีๆที่เราจะมาเรียนรู้ความรู้ทางด้านธุรกิจ จากคณาจารย์คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ วันนี้ทุกท่านอยู่กับดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กฤตินี พงษ์ธนาเลิศ อาจารย์พิเศษประจำภาควิชาการตลาดนะคะ เกตหายไป1อาทิตย์จากตอนที่แล้วที่เราคุยกันเรื่องราวของการตลาดแบบญี่ปุ่นต่างๆไปนะคะ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยจะมาแบบ fresh มาก เพราะว่าเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นได้ประมาณ 4 วันค่ะ ได้ไปดูงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ไปที่จังหวัดคุมาโมโตะ แล้วก็รู้สึกว่าโอ้โห เป็นจังหวัดที่ช่างเหมาะกับหัวข้อการตลาดแบบญี่ปุ่นที่เราคุยกันจริงๆนะคะ สิ่งที่สังเกตเห็นคือเขามีการใช้พวกตัวการ์ตูนมาสคอตเนี่ยเยอะมากๆ แล้วก็เท่าที่ไปในจังหวัดคิวชูนะคะ เกดไป2จังหวัดคือมีฟุกุโอกะ ที่มีสนามบินกับจังหวัดคุมาโมโตะ เพราะว่าคุมาโมโตะเนี่ยเป็นจังหวัดที่ active จริงๆในเรื่องการใช้การ์ตูนนะคะ มาสคอต อนิเมะต่างๆ เพราะอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามฟังกัน ชื่อตอนของตอนนี้ขอใช้ชื่อว่าญี่ปุ่นใช้ตัวการ์ตูนขับเคลื่อนเศรษฐกิจท้องถิ่นอย่างไร เรื่องราวจากจังหวัดคุมาโมโตะค่ะ ทุกท่านบอกโอ้โหอาจารย์เกตแบบ <laughs> ชื่อตอนยาวมากนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเผื่อท่านไหนที่ทำธุรกิจท้องถิ่นหรืออยากจะใช้ตัวการ์ตูนมาสคอตในการพัฒนาท้องถิ่นให้เจริญก้าวหน้านะคะ ถ้าเกิดท่านไหนเป็นคนที่ชอบฟังเรื่องการตลาดเสริมความรู้ดีๆก็ฟังเพลินๆค่ะ เขามีวิธีการใช้ความน่ารักนะในการ เสริมสร้างธุรกิจท้องถิ่นได้ดีมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ให้ท่านดูแผนที่ก่อนนะ จังหวัดที่เกตไปนะคะ ก็คือฟุกุโอกะเป็นจังหวัด ถ้าเกิดท่านไหนดูใน YouTube นะคะ ในแผนที่จะเป็นจังหวัดสีม่วง เป็นเหมือนประตูศูนย์กลางเข้าสู่คิวชู ก็คือภาคใต้ของญี่ปุ่น ซึ่งในคิวชูนี้จะมีด้วยกัน 7 จังหวัดนะคะ แล้วก็จังหวัดที่เกดจะพูดถึงวันนี้คือจังหวัดคุมาโมโตะ สีเหลืองนี้เป็นจังหวัดที่ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวค่ะ แล้วก็อยู่ตรงกลางของภาคใต้ของญี่ปุ่นเลยนะคะ คุมาโมโตะเนี่ย ก็จะมีพวกภูเขาที่ดังๆชื่อภูเขาอาโซะนะคะ แล้วก็ถ้าถามคนญี่ปุ่นเมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้วว่า เฮ้ย ไปคุมาโมโตะมีอะไร คนญี่ปุ่นก็จะบอก คุมาโมโตะก็คุมาโมโตะ เขาจะนึกภาพไม่ค่อยออก อาจจะคล้ายๆกับเวลาเราคุยถึงบางจังหวัดสมมติในไทยนะคะ เช่น จังหวัดอะไรดี ระนองหรือพัทลุงที่เราแบบ เอ้ย เรารู้จักชื่อจังหวัด แต่ว่าเรายังนึกไม่ค่อยออกว่ามีอะไรบ้าง คุมาโมโตะ เป็นแบบนั้นค่ะ แล้วเผลอๆอาจจะแบบ ถ้าเทียบกับพัทลุงหรืออะไรจะมีชื่อเสียงน้อยกว่าด้วยซ้ำนะคะ ในสำหรับคนญี่ปุ่นคือรู้จักนะ รู้ว่ามีจังหวัดคุมาโมโตะ แต่ไม่รู้เลยว่าเมืองนี้มีอะไรนะคะ แล้วจังหวัดคุมาโมโตะเนี่ยค่ะ เมื่อช่วงปี 2010 เขาก็เริ่มโปรโมทจังหวัดมากขึ้นนะคะ ก็มีการใช้มาสคอตซึ่งประสบความสำเร็จมากๆในตอนนั้น โดยมีมาสคอตที่ชื่อว่าคุมะมงนะคะ ก็เป็นหมีสีดำเพราะคุมะเนี่ยแปลว่าหมี แล้วก็ตั้งชื่อให้น่ารักและพ้องไปกับชื่อจังหวัดเนาะ จังหวัดคือคุมาโมโตะก็เจ้าหมีสีดำตัวนี้ก็ชื่อว่าคุมะมงนะคะ มีแก้มสีแดง <coughs> ซึ่งดีไซเนอร์เนี่ยค่ะก็เป็นคนที่จังเป็นผู้ที่คิดเนี่ยก็เป็นคนจังหวัดคุมาโมโตะนะคะ เขาก็รู้สึกว่าจริงๆมันน่าจะมีอะไรที่ช่วยทำให้จังหวัดแบบเด่นขึ้นมาบ้างนะ เราใช้มาสคอตเป็นตัวสื่อดีกว่า ก็เลยเป็นที่มาของคุมะมงนั่นเองนะคะ ซึ่งหน้าที่ของคุมะมงเนี่ยก็จะเป็นเหมือนหุ่นหมีนะคะ <laughs> ที่คงมีคนสวมอยู่ข้างในแหละ ก็จะเดินทางไป PR ไปโปรโมทอีเวนต์ต่างๆ หรือสถานที่ท่องเที่ยวประจำจังหวัดคุมาโมโตะผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ ของญี่ปุ่น หรือว่าถ้าเกิดจังหวัดคุมาโมโตะไปออกงานแฟร์ที่ไหน เช่นไปออกงานเทศกาลเนื้อในโตเกียวคุมะมงก็จะแต่งตัวเดินทางไปโปรโมทไป PR นะคะ แล้วทางจังหวัดเนี่ยค่ะ คนที่ทำเนี่ยจริงๆเป็นข้าราชการ เป็นคนที่ส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวจังหวัดนะคะ เขาก็ดูแลกันมาได้ดีมาก จนบัดนี้เนี่ย ตอนที่เก็บไปคือปี 2024 ใช่ไหมคะ ผ่านมา 14 ปีแล้ว คุมะมงก็ยังเป็นที่นิยมเนาะ แล้วเขาถึงขั้นสร้างสถานที่ชื่อว่าคุมะมงสแควร์นะคะ เป็นสถานที่ที่แฟนๆ FC สามารถมาพบปะกับหมีคุมะมงตัวนี้ได้ ก็คุมะมงก็จะมาเต้นมาทักทายทุกคนนะคะ แล้วก็มาถ่ายรูปกันได้ นั่นก็คือความน่ารักความใกล้ชิดที่เกดรู้สึกว่าคุมะมงไม่ใช่แค่เป็นมาสคอตแปะตามที่ต่างๆ แต่ว่าคุมะมงเนี่ยมีชีวิตจริงๆนะคะ แล้วก็ เราจะเห็นสินค้าของคุมะมงเนี่ยเต็มไปหมดเลยตามสถานที่ต่างๆในจังหวัดคุมาโมโตะนะคะ มีตามสถานีรถไฟก็จะมีพวกปากกาขนมคุกกี้พัดอะไรทุกอย่างที่เป็นของที่ระลึกได้ มั่นใจมากว่าถ้าเกิดท่านมาที่จังหวัดคุมาโมโตะเนี่ยท่านจะรู้ทันทีว่าโอ้มาสคอตมีตัวนี้นั่นเองจะเห็นทุกที่จริงๆนะคะ สาเหตุที่ทำไมเราเห็นสินค้าของจังหวัดของคุมาโมโตะเนี่ยที่เป็นคุมะมงเนี่ยเยอะขนาดนี้เพราะว่าคุมะมงอะค่ะปกติถ้าเราจะขอใช้ตัวละครเนาะตัวการ์ตูนมาสคอตอย่างนี้เราก็ต้องเสียค่าลิขสิทธิ์ใช่ไหมคะ แต่ว่าทางจังหวัดก็บอกว่าเพื่อเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวถ้าเกิดคุณเป็นบริษัทท้องถิ่นในจังหวัดคุมาโมโตะเอาไปเลยใช้ฟรีนะคะเพียงแค่แบบทำเรื่องมาหน่อยละกันว่าจะใช้แบบไหนส่วนถ้าเกิดเป็นจังหวัดเป็นบริษัทจากจังหวัดอื่น ก็สามารถใช้คุมะมงได้นะแบบเพราะคุมะมงตอนนั้นดังมากนะคะแต่มีข้อแม้ว่าคุณจะต้องใช้ส่วนผสมหรือผลผลิตบางอย่างจากจังหวัดคุมาโมโตะอย่างเช่นป๊อกกี้เนี่ยค่ะก็ไม่ได้เป็นจังหวัดไม่ได้เป็นบริษัทในคุมาโมโตะแต่ว่าทำเป็นป๊อกกี้กล่องสีดำลายน้องหมีคุมะมงโดยใช้ โปรโมทว่าเป็นรสมิลค์โกโก้เพราะว่าใช้นมจากจังหวัดคุมาโมโตะก็สามารถเอาตัวมาสคอตคุมะมงเนี่ยไปใช้ได้นะคะเพราะฉะนั้นการที่เขาให้คนใช้ คุมะมงฟรี กลายเป็นว่าหลายๆแบรนด์ยิ่งอยากใช้ ยิ่งใช้เยอะ คนก็ยิ่งเห็นเยอะ ยิ่งเห็นเยอะ คุมะมงก็ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เป็นการ educate ให้คนรู้ด้วยว่า อ๋อ คุมาโมโตะนะ มีเนื้อม้าดัง มีนมดังนะคะ มีบะหมี่ท้องถิ่น อะไรแบบนี้เป็นต้น ก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จมากๆๆๆๆอันนี้คือเรื่องที่เกดรู้เมื่อ 10 ปีที่แล้วค่ะ ตั้งแต่สมัยอยู่ที่ญี่ปุ่นเลย แล้วก็ก่อนที่จะไปจังหวัดคุมาโมโตะในครั้งนี้นะคะ ทีนี้ครั้งนี้เนี่ยพอไปถึงปุ๊บก็เซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าเราอะชินกับหมีคุมะมง แต่ครั้งนี้เจอหลายอย่างมาก อันดับแรกค่ะ เกดไปดูงานที่บริษัทไซชุนคังนะคะ ทำสกินแคร์โดโมโฮนริงเคิล ทีนี้ตอนที่ไปถึงเนี่ยเครื่องบินลงเร็วเอาออกมาเร็ว ก็มีเวลาเหลือก่อนที่จะไปบริษัท พนักงานเขาก็น่ารักมาก บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่นึงอยู่ใกล้ๆบริษัทเลยนะคะ ขับรถไปแค่5นาทีเอง ไปถึงปุ๊บก็เห็น เป็นเหมือนรูปปั้นนะคะ แล้วก็เป็นป้ายเขียนว่า One Piece การ์ตูน One Piece ดังๆนะคะ แล้วก็เป็นตัวละครชื่อว่าซันจิ นี่นะคะ เราก็เอ๊ะทำไมถึงมีรูปปั้นซันจิเป็นผู้ชายเป็นรูปปั้นเหมือนหล่อทองคำนะคะ ยืนอยู่กลางสนามหญ้ามันเป็นเหมือน <laughs> ถ้าให้เกียรตินึกภาพมันเป็นสนามกีฬาค่ะที่ไปเป็นสนามกีฬา มีโรงยิม มีเหมือนเป็นศูนย์ออกกำลังกายประจำจังหวัดอะไรเงี้ย ก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมถึงมี One Piece มาอยู่ตรงนี้มันเกี่ยวอะไรสำหรับเกดเกดรู้สึกว่าการ์ตูน One Piece อะดังมาก แล้วก็ ถ้าเกิดจะทำรูปปั้นให้คนไปถ่ายรูปจริงๆทำไมไม่ไปทำรูปปั้นกลางเมืองไปที่ที่คนถ่ายเยอะอย่างเช่นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆล่ะทำไมถึงต้องมาใช้เอามาวางไว้ตรง กลางหุบเขาที่มีแค่คนท้องถิ่นมั้งคงไปนะคะพวกโรงยิมพวกลานกีฬาแบบนี้ ปรากฏว่าพอถามพนักงานค่ะที่พาเกดไปเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยปี 2016 เกิดเหตุการณ์ที่ชาวคุมาโมโตะสลดมากก็คือแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่จังหวัดคุมาโมโตะนะคะก็แผ่นดินไหวเนี่ย7ริกเตอร์คือ ก็พังทลายปราสาทคุมาโมโตะชื่อดังเนี่ยก็พังล้มลงมาหินกองกันถนนก็ร้าวแตกนะคะเรียกได้ว่าเสียหายเยอะมากโชคดีที่ผู้เสียชีวิตเนี่ยน้อยแต่ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเศรษฐกิจนะคะต่างๆก็เยอะมากเลยทีเดียวทีนี้ค่ะว่า One Piece มาเกี่ยวข้องได้อย่างไรทำไมนะคะถึงต้องทำแบบนี้ ผู้เขียนการ์ตูน One Piece ค่ะจริงๆแล้วเป็นคนจังหวัดคุมาโมโตะบ้านเกิดอยู่ที่คุมาโมโตะนั่นเองนะคะตอนที่ท่านทราบเรื่องเหตุการณ์แผ่นดินไหวท่านก็เขียนจดหมายมานะคะถึงจังหวัดคุมาโมโตะมีคำแปลนะคะอาจารย์เอจิโร่โอดะเนี่ยเขาบอกว่า ผมเป็นคนคุมาโมโตะนะนี่คือบ้านเกิดของผมแล้วผมรู้ว่าทุกคนกำลังลำบาก แล้วก็รู้ด้วยว่าทุกคนเนี่ยคงกลัวเนาะฉันก็เลยคิดว่าจะหาทางที่จะปลอบขวัญหรือส่งขวัญกำลังใจให้กับทุกคนยังไงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กตัวเล็กๆนะคะนึกภาพเด็กแบบอยู่ๆเจอแผ่นดินไหวแผ่นดินสะเทือนบ่อยๆเด็กก็คงรู้สึกไม่ดีแน่เลยนะคะเขาบอกว่าเขาอยากให้เด็กๆเนี่ยได้หัวเราะได้ยิ้มได้บ้างแล้วก็ให้ผู้ใหญ่เนี่ยมีกำลังใจมากขึ้นสิ่งที่เขาคิดแล้วก็ทำก็คือว่า เขาก็จะอนุญาตให้เราสามารถใช้รูปปั้น One Piece ต่างๆได้นะคะ โดยที่ไม่ได้มีค่าลิขสิทธิ์ใดๆเนี่ย แล้วนำมาใช้ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวท้องถิ่น จริงๆเราจะมีรูปปั้นแบบนี้นะคะ ทั่วจังหวัดคุมาโมโตะเนี่ยทั้งหมด 10 แห่งด้วยกัน โดยที่ก็จะเป็นตัวละครจาก One Piece เช่นชอปป้า ลูฟี่พระเอกนะคะ ท่านไหนที่ดูการ์ตูน One Piece นี้ต้องแบบไปตามเก็บที่คุมาโมโตะนะคะ ทีนี้เจ้าตัวซันจิเนี่ยที่เกดไปเจอครั้งนี้นะคะ เกดก็ถามเพื่อนว่าพนักงานที่พาไปว่า ทำไมต้องมาวัดที่ไว้ที่แบบนี้ เขาบอกว่าจริงๆอ่ะคืออาจารย์โอดะก็อยากจะโปรโมทการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดคุมาโมโตะอยากให้คนมาแล้วก็รู้สึกดีด้วยได้มาถ่ายรูปนะคะ แต่ขณะเดียวกันก็อยากให้ความรู้เรื่องของภัยพิบัติหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคุมาโมโตะว่าเราลำบากแค่ไหนเราผ่านอะไรมาบ้าง ทีนี้ค่ะซันจิเนี่ยถ้าเกิดในตามในการ์ตูน One Piece เนี่ยเขาเป็นเชฟใช่ไหมคะเป็นคนที่ทำอาหาร แล้วมันสอดคล้องกับสถานที่แห่งนี้ก็คือเคยเป็นที่หลบภัยค่ะ เป็นที่ที่ ผู้ที่ประสบภัยเนี่ยจะมารวมตัวกันที่นี่แล้วก็ทำอาหาร แล้วก็แบ่งอาหารทานกันนะคะ ก็เลยเชื่อมโยงกับเจ้าตัวละครซันจิ หรือว่าถ้าเกิดเป็นจะมีที่หนึ่งที่เป็นที่ที่โดนภัยพิบัตินะคะ ริมทะเลเขาก็จะใช้ตัวละคร One Piece ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าจินเบย์ที่เป็นเหมือนกัปตันโจรสลัดเป็นปลาค่ะไปอยู่ตรงนั้น คือแต่ละที่แต่ละที่เนี่ยก็จะมีความเชื่อมโยงกับตัวละครของ One Piece ที่ชื่อดังแต่ละตัว แล้วนึกภาพนะคะ พอมี10ที่เราก็อยากจะไปตามสะสม ก็ทำให้คนเนี่ยออกไปเที่ยวในจุดต่างๆของจังหวัดคุมาโมโตะมากขึ้นนะคะ ภาพนี้เป็นภาพที่อยู่ที่เสาสถานีรถไฟ2ฝั่งค่ะที่เกดเห็นนะคะ ฝั่งตอนแรกออกมาจากสถานีรถไฟก็เห็น อุ๊ยทำไมมีรูป One Piece แล้วเป็นรูปปั้นบรอนซ์เนี่ย เป็นภาพรูปปั้นบรอนซ์เนี่ยเยอะจังเลยนะคะ มองไปทางซ้ายปรากฏว่าก็เป็นแผนที่ค่ะว่าเราจะสามารถเจอตัวละคร One Piece ในจังหวัดคุมาโมโตะเนี่ยได้ที่ไหนบ้างไปถ่ายรูปนะคะ ทีนี้แค่มีรูปปั้นแค่มีเรื่องราวอย่างเดียวไม่พอค่ะ สิ่งที่เขาทำคือเขาก็มีของที่ระลึกขายตามที่ต่างๆ โดยที่ collab เป็นรูป One Piece นะคะ เป็นคุกกี้มาขายเนาะ แล้วก็เขียนว่าจังหวัดคุมาโมโตะ แล้วก็พวกรูปปั้นนี้อยู่ที่ไหนบ้างเป็นแผนที่หลังกล่อง แล้วก็ถ้าเกิดเราไปที่สถานที่นั้นๆนะคะ หรือตามร้านขายของที่ระลึกใกล้ๆ ก็จะสามารถหาซื้อรูปปั้นขนาดจิ๋วค่ะ ขนาด mini size ได้จริงๆนะคะ นั่นก็เลยยิ่งทำให้หลายๆคนเนี่ยยิ่งอยากซื้ออยากไปถ่ายรูปอยากสะสมอีก อย่างคุณพนักงานที่พาเกดมาเที่ยวที่นี่นะคะ เขาก็บอกว่าเขาสะสม เขาไปมาแล้วนะ10ที่เนี่ยสะสมไปได้แล้ว3ตัว เดี๋ยวจะรออีก7ตัวจะพยายามสะสมให้ครบเลย กลายเป็นว่าคนท้องถิ่นเองก็สนุก เด็กๆก็สนุก แล้วกลายเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวก็อยากมา แล้วก็ไปถ่ายรูปกับ One Piece เหมือนอารมณ์แบบมาแล้วมันต้องเก็บให้ครบอะไรเงี้ยเนาะนะคะ ก็ทำให้คนเนี่ยเที่ยวได้อย่างสนุกมากขึ้น นั่นคือสิ่งที่เกดเริ่มเห็นว่าการเอาการ์ตูนมาใช้เยียวยาหัวใจผู้คนจากภัยพิบัติ แถมยังดึงนักท่องเที่ยวมาให้มีกิจกรรมใหม่ ไม่ใช่แค่มาคุมาโมโตะแล้วไปเที่ยวภูเขาอาโซะไปดูปราสาทไม้แล้วจบ แต่ยังมีกิจกรรมอื่นๆให้คนได้สนุกได้ มันก็ทำให้ เป็นการใช้ตัวการ์ตูน ที่ดีมากๆนะคะ อีกเคสหนึ่งที่เจออันนี้ก็ประทับใจเช่นกันค่ะ คุณพนักงานท่านนี้ที่เป็นคนคุมาโมโตะเนี่ยเขาก็บอกเกดว่าจริงๆแล้วถ้ามาคุมาโมโตะเนี่ยนอกจากคุมะมงแล้วมันยังมีโปรเจกต์หนึ่งที่เขาไป collab กับการ์ตูนเครยอนชินจังด้วยนะคะทำไมเกดก็แบบเอ๊ะเป็นบ้านเกิดของ โออาจารย์ที่เขียน One Piece แล้วจะเป็นบ้านเกิดของคนเขียนชินจังด้วยเหรอ เขาบอกว่าเปล่า แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดจำได้นะคะคุมาโมโตะนี้เป็นบ้านเกิดของมิซาเอะค่ะ เป็นของคุณแม่ชินจังนะคะ เขาก็เลยมีการจับมือร่วมกัน 3 จังหวัดนะคะ มีการ partner กัน 3 จังหวัด ระหว่างจังหวัดอาคิตะ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของฮิโรชิ คุณพ่อชินจัง ไซตามะเป็นที่ที่ครอบครัวโนฮาร่าอยู่นะคะ แล้วก็คุมาโมโตะบ้านเกิดของคุณแม่ชินจังเนี่ย ปี 2022 ค่ะ ครบรอบการ์ตูนชินจัง 30 ปีพอดี 3 จังหวัดนี้ก็เลยมาเซ็นสัญญาร่วมมือกันนะคะ ว่างั้นเรามาช่วยกันให้ชินจังเนี่ยช่วยโปรโมทจังหวัดทั้ง 3 จังหวัดนี้ดีกว่า จริงๆ ถ้าเกิดมองในแง่ของคนญี่ปุ่น เกดคิดว่า 3 จังหวัดนี้เป็นเมืองรองค่ะ ถ้าเป็นเมืองไทยเนาะจะมีเมืองแหล่งท่องเที่ยวหลักใช่ไหมคะ เช่น ภูเก็ตเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลัก แต่ก็จะมีเมืองรอง เช่นนครศรีธรรมราช ระนองที่รองลงมา เราจะโปรโมทยังไงให้คนเนี่ยได้รู้จัก 3 จังหวัดเหล่านี้มากขึ้น เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเขาใช้การ์ตูนชินจังในการโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวยังไงบ้าง เวลาอยู่ในเว็บไซต์หรือว่าตามโปสเตอร์ตามแหล่งท่องเที่ยวนะคะ เขาก็จะมีเขียนเลย เช่น ฮิโรชิเกิดที่อากิตะเราก็จะมีโปรเจกต์ร่วมกันนะคะว่า 3 เมืองนี้ร่วมกันมีอะไรบ้างของกินประจำจังหวัด เช่นจังหวัดอากิตะก็จะมีนาเบะเหมือนเป็นหม้อไฟนะคะ ประจำจังหวัดชื่อว่าคิริตันโบะถ้าเกิดไปไซตามะก็จะมีอุด้งเนื้อพิเศษมิโซะ ถ้ามาคุมาโมโตะก็จะมีคุมาโมโตะราเมง อันนี้ก็จะเป็นซีรีส์อาหารที่ทำให้เราได้รู้ว่า อ๋อ ของกินของแต่ละเมืองนะคืออะไรนะคะ หรือถ้าเกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวหลักเขาก็จะบอกเลยว่าไซตามะมีเมืองคาวาโกเอะที่เหมือนอดีตแบบเหมือนย้อนยุคนะคะ เป็นปราสาทไม้ไม้เป็นเหมือนหอคอยไม้ไม้ เป็นเมืองแบบเหมือนเมืองญี่ปุ่นโบราณ คุมาโมโตะมีปราสาทคุมาโมโตะที่ดูแบบคลาสสิก อากิตะไปแล้วไม่มีพวกปราสาทไม่มีพวกอะไรนะคะ แต่เขาก็ชูขึ้นมาได้มีความเป็นญี่ปุ่นอะไรบ้าง มีเทศกาลฮานาบินะคะ ก็คือเทศกาลดอกไม้ไฟอ่ะ ก็เป็นการโปรโมทแบบความ traditional ญี่ปุ่นเนาะใน3เมืองนี้ มีอะไรอีกบ้างอ่ะถ้าเกิดเป็นแนวธรรมชาติล่ะ คุมาโมโตะมีภูเขาอาโซะอาคิตะมี สวนดราก้อนอายนะคะ จังหวัดไซตามะมีสวนดอกไม้ขนาดใหญ่ อันนี้ก็เป็นการรวมธีมธรรมชาติเหมือนกัน แล้วพอมารวมเป็นธีมแบบนี้ค่ะ มันทำให้เราเห็นว่าแบบอ๋อ ทั้ง3เมืองนี้มีอาหารแบบแตกต่างกันอย่างนี้นะ มีแหล่งประวัติศาสตร์แตกต่างกันอย่างนี้นะ ก็ยิ่งสนุกมากขึ้น เพราะฉะนั้นแทนที่แต่ละจังหวัดค่ะ อาคิตะ คุมาโมโตะจะพยายามโปรโมทของตัวเอง ก็สู้มาร่วมมือกันนะคะ แล้วก็ชูจุดเด่นของจังหวัดตัวเองดีกว่า ทีนี้เวลาที่เขาชูอะค่ะ นอกจากเขาจะทำเรื่องคอนเทนต์แล้วก็ต้องมี physical product เนาะ มีของที่ระลึกให้เห็นเป็นรูปเป็นร่างได้นะคะ ก็อย่างตอนที่เกดไปคุมาโมโตะเนี่ยก็จะมีเป็นหมอนเป็นพวงกุญแจที่แบบเป็นรูปชินจัง แต่สวมหมวกหมีคุมะมงอะไรเงี้ย <laughs> เป็นการ collab กันระหว่าง2จังหวัดเนาะ เพราะว่าที่นี่เป็นบ้านเกิดของมิซาเอะ มันก็แบบอุ๊ยมันไม่เหมือนชินจังทั่วไป เราก็อยากซื้ออีกนะคะ ก็เป็นการสนับสนุนรายได้ประจำท้องถิ่นเช่นกัน แล้วก็เวลาที่เขา educate ค่ะ อันนี้เกดรู้จักโปรเจกต์นี้ผ่านร้านขายของที่ระลึก ซึ่งนักท่องเที่ยวคงไป แต่ถ้าเกิดเราอยู่ญี่ปุ่นจริงๆ เกดเชื่อว่าเราจะได้มีเห็น touch point อื่นๆอีก เช่น เขาก็มีแอนิเมชัน มีการ์ตูนออกมานะคะ ทั้งการ์ตูนที่อ่านได้เป็นแบบมังงะ แล้วก็การ์ตูนเป็นแอนิเมชันใน YouTube ก็มีลองไป search ดูได้นะคะ แต่ต้องเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะ <laughs> ก็จะมีการ์ตูนออกมาเรื่อยๆ เช่นแบบมิซาเอะกับคุณแม่ไปแช่ออนเซ็นในจังหวัดคุมาโมโตะ ก็เหมือนเป็นการแอบโปรโมทจังหวัดคุมาโมโตะไปเรื่อยๆ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีที่ไหนให้ไปเที่ยวได้บ้างนะคะ แล้วก็มีอีเวนต์ต่างๆ เผื่อคนจะไม่รู้เนาะ ก็ที่เมืองนั้นๆนะคะ ก็จะมี ไปขายสินค้าที่ระลึกที่เป็นตระกูลซีรีส์ collab กันเนี่ยแหละค่ะ เพื่อให้คนเนี่ยได้เห็นหรือได้มีโอกาสถ่ายรูปหรือได้รู้จักโปรเจกต์นี้มากขึ้น ก็ไม่ได้ทำแค่ออนไลน์อย่างเดียว ก็ทำออฟไลน์ด้วย ทั้งร้านขายของที่ระลึก ทั้งอีเวนต์หรือเป็น pop-up store ที่ว่าขายของด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปวันนี้เราได้เห็น 3 เรื่องไปนะคะ ก็คือตั้งแต่การที่จังหวัดคุมาโมโตะเนี่ยพัฒนามาสคอตหมีคุมะมงขึ้นมา แล้วก็ใช้ยังไงให้เขาเหมือนเป็นคนจริงๆ ไปออกอีเวนต์ต่างๆ แล้วก็ใช้ collab นะคะกับแบรนด์ต่างๆ ทำให้คุมะมงเนี่ยมีชื่อเสียงมากขึ้น เราได้เห็นเรื่องของ One Piece นะคะการ์ตูน One Piece ที่ เขาอยากจะช่วยให้เด็กๆได้สดใสขึ้นในช่วงแผ่นดินไหว ก็กลายเป็นจุดท่องเที่ยวใหม่ 10 จุดทั่วจังหวัดคุมาโมโตะ แล้วก็การ collab กันเพื่อทำให้เมืองตัวเองน่าสนใจมากขึ้น โดยเมืองรอง 3 เมืองนะคะ มาจับมือกันแล้วก็ใช้เครยอนชินจังเนี่ยเป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดออกไป เกดคิดว่าบทเรียนที่เราได้เห็นจาก 3 เคสนี้มีอะไรบ้าง ข้อแรกค่ะ ทั้ง 3 เคสเนี่ยใช้ตัวละครหรือใช้ตัวการ์ตูนที่มีชื่อเสียงมากๆ เป็นที่รักอยู่แล้วนะคะ ในการสื่อคอนเทนต์ให้น่าสนใจหรือไม่ก็เบาลงอย่างคุมะมงเนี่ยแน่นอนว่า ถ้าเราแค่ถ่ายรูปโคอาโซะแล้วโปรโมทแบบภูเขาสวยมาเที่ยวสิก็จะดี แต่พอมีคุมะมงมายืนเต้นๆนะคะ ชวนคนมาก็จะรู้สึกว่าอุ๊ยน่ารักถ่ายรูปสวยนะอยากไปจังนะ ทำให้คนเนี่ยสนใจมากขึ้น ส่วนบางเรื่องที่มันหนักเช่นภัยพิบัติอยากเตือนให้คนรำลึกถึงแผ่นดินไหวนะ แต่ถ้าพูดแบบนี้มันก็จะเศร้ากันไปทั้งเมืองนะคะ ก็ใช้ตัวการ์ตูน One Piece ในการมาทำให้คนเนี่ยได้เชื่อมโยงหรือได้รำลึกถึงเหตุการณ์โดยที่ก็ยังสนุกอยู่ดีนะคะ ข้อ 2 คือเวลาเราใช้ตัวการ์ตูนค่ะ ไม่ใช่ว่าแค่เอาหมีคุมะมงไปแปะแล้วจบ แต่ทุกครั้งเขาจะมี story ที่แข็งแกร่งแล้วก็ support เช่น คุมาโมโตะนะเป็นบ้านเกิดมิซาเอะก็เลยเอาชินจังเข้ามา collab กัน แล้วก็ชวนไปออนเซ็นนะคะมีการ์ตูนเล่าเรื่องราวต่างๆ เพื่อให้เชื่อมโยงไปกับตัวการ์ตูนนั้น หรือที่เห็นได้ชัดมากคือซันจิตัวการ์ตูนในวันพีซเป็นเชฟ งั้นเราก็ต้องหาสถานที่ภัยพิบัติที่เกี่ยวข้องกับอาหารมาเกี่ยวข้องด้วย ก็เป็นการรู้จักเลือกเอา story ของตัวละคร บวกกับ story ของแหล่งท่องเที่ยวหรือวัตถุดิบต่างๆ ให้สอดคล้องกัน คนจะได้ไม่เอ๊ะทำไมถึงต้องเป็นตัวการ์ตูนนี้ไม่อยู่ตรงนี้ล่ะ มันก็ต้องมีที่มาที่ไปนะคะ มันถึงจะทำให้ story เราแข็งแกร่งแล้วคนก็จะว้าวได้ ข้อสุดท้ายค่ะ ในเคสของชินจังนะคะ เราก็จะเห็นการ co-branding กันของ3เมืองเนาะ คือไม่ได้แค่เมืองรองต่างคนต่างโปรโมทเพียงอย่างเดียว แต่ว่าพยายามช่วยกันนะคะ โปรโมทไปทั้งแพ็คเลย คนจะได้รู้สึกว่า เอ้ย งั้นไปอากิตะภาคเหนือเราต้องไปกินนี่ อ๋อ คุมาโมโตะมากินนั่นนะคะ คนก็จะได้มีความรู้แล้วก็สนุกกับการนึกถึงว่า 3 จังหวัดนี้จริงๆ ก็มีบางจุดที่คล้ายกัน แต่ก็เด่นแตกต่างกันยังไงบ้าง นึกภาพเราแบบ อะไรดีคะ เจดี ภูเขาทองในกรุงเทพเนี้ยมาบวกกับ พระธาตุดอยสุเทพเชียงใหม่ทำเป็นเจดีย์ทองทองเนาะ แล้วภาคใต้มีเจดีย์อะไรที่เมืองนครอีกที่หนึ่ง ก็จะเป็นแบบเหมือนอารมณ์แบบ3 เจดีย์ มันก็จะดูน่าสนใจมากขึ้นกว่าต่างจังหวัดต่างพยายามโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวกัน ก็รวมกันเราอยู่นะคะ แยกกันเราลำบากกว่านิดนึง นี่เป็นตัวอย่างของการใช้ทั้ง co-branding ด้วยของ3จังหวัดด้วย แล้วก็การใช้ตัวละครด้วยนั่นเองค่ะ เล่าแบบสนุกสนานมาก อินมากนะคะ เพราะว่า เพิ่งไปมาสดๆร้อนๆ แล้วก็รู้สึกว่าเขาทำให้มันน่ารัก ทำให้มันมี story แล้วก็มีธีมจริงๆ ถ้าเกิดท่านไหนมีโอกาสไปจังหวัดคุมาโมโตะก็อย่าลืมไปดูงานของจริง แหล่งท่องเที่ยวของจริงแบบเกตนะคะ ก็จบลงไปแล้วค่ะกับตอนญี่ปุ่นใช้ตัวการ์ตูนขับเคลื่อนเศรษฐกิจท้องถิ่นอย่างไรนะ เรื่องราวจากจังหวัดคุมาโมโตะนั่นเองสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณที่ติดตามฟังกันมาอย่างสนุกสนานนะคะ วันนี้เป็นเรื่องเบาๆสบายๆนิดนึง แล้วก็เราบอกว่าเดือนกุมภาพันธ์เป็นธีมความรักเนาะ ก็เป็นความรักท้องถิ่นละกันใน เทปนี้นะคะ <laughs> ในคลิปนี้ โอเคค่ะ ก็ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวดีๆอย่างไร คิดว่าจะเล่าเรื่องของบริษัทที่ไปดูงานมาให้เห็นว่าเขามีความรักกับ บริษัทรักกับพนักงานยังไงบ้าง อย่าลืมติดตามฟังกันในครั้งหน้านะคะ ทุกเช้าวันศุกร์ กับช่วงเวลา Innovative Wisdom ทางวิทยุจุฬาค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉัน จันเกตนะคะ กฤตินี พงษ์ธนเลิศขอลาไปก่อน ขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ